งขึ้น จำเรื่องของเปาโลได้ไหมคะเปาโลเองออกไปประกาศพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ในที่สุดถูกจับ ถูกจองจำเอาไว้ ถูกทุบตีมากมายแต่สิ่งหนึ่งที่เปาโลกล่าวเอาไว้ก็คือข้าพเจ้าลืมทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหลัง และจะก้าวให้สูงขึ้นข้าพเจ้าไม่ถือว่าตัวเองนั้นได้เอาไว้ทั้งหมดแล้ว ต้องมุ่งมั่นที่จะไปให้สูงกว่านี้แต่คุณจะไปไม่ได้เลยถ้าคุณยังยึดติดอยู่กับอดีตถ้าคุณยังไม่ให้อภัยคนถ้าคุณยังไม่ปล่อยให้อดีตมันเป็นอดีต ให้เรามาดูในฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ถึง15ด้วยกันนะคะ ฟิลิปปีบทที่3ข้อ12ถึงข้อ15เปาโลบอกว่าไม่ใช่ว่าข้าพเจ้าได้แล้วหรือสำเร็จแล้วแต่ข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปเพื่อข้าพเจ้าจะได้ฉวยเอาไว้เป็นของตนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงฉวยข้าพเจ้าไว้เป็นของของพระองค์ ดูก่อนพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าไม่ถือว่าข้าพเจ้าฉวยไว้ได้แล้วแต่ข้าพเจ้าทำอย่างหนึ่งคือลืมสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้วเสียและโน้มตัวออกไปหาสิ่งที่อยู่ข้างหน้าข้าพเจ้ากำลังบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัยเพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งในพระเยซูคริสต์พระเจ้าได้ทรงเรียกจากเบื้องบนให้เราไปรับ เวลาที่เราวิ่งแข่ง ท่าทางของนักวิ่งไม่ใช่ตัวตั้งตรงและไม่ใช่เอนไปข้างหลัง การวิ่งคือการที่เราบากบั่นมุ่งไปให้ถึงข้างหน้าโน้มตัวออกไปเพื่อให้เราเป็นคนแรกที่จะไปให้ถึงเส้นชัยที่พระองค์ได้วางเอาไว้ให้ได้ ในชีวิตนี้บุคคลเดียวที่เราจะต้องแข่งด้วยคือตัวเราเอง แข่งกับตัวเราที่จะไปให้ถึงเส้นชัยที่พระเจ้าได้วางเอาไว้ลืมทุกสิ่งที่มันอยู่ในอดีตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย เราจดจำแต่พระพรและการดูแลจากพระเจ้า แต่อย่ายึดติด อดีตที่เราเคยรุ่งเรืองอดีตที่เราเคยได้รับสิ่งดีๆเราจำไว้เพื่อที่จะขอบคุณพระเจ้าเพื่อที่จะสรรเสริญพระองค์แต่ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อที่จะมาตีโพยตีพายว่าดูสิสมัยก่อนฉันเคยมีเงิน 48,000 ล้านเดี๋ยวนี้มีแค่48 บาท ทำไมนะเมื่อก่อนฉันเคยรุ่งเรืองเมื่อก่อนฉันเคยนั่งอยู่เคียงข้างคนที่เป็นใหญ่เป็นโตฉันเคยได้เข้าแต่โรงแรมหรูๆดีๆกินข้าวมื้อละ 40,000 ตลอดตอนนี้ฉันยังไม่มีกินไม่ใช่ค่ะ เราจำอดีตว่าเมื่อก่อนพระเจ้าอวยพรเราขนาดนี้และ วันนี้ฉันก็มีพระพรเตรียมเอาไว้อยู่เหมือนกันขอบคุณที่พระเจ้าเคยสัตย์ซื่อและพระองค์ดูแลมาและพระองค์เป็นเหมือนเดิมวันนี้วันนี้และสืบไปเป็นนิจวันนี้ฉันจะมีอย่างเพียงพอและมากเกินพอ สิ่งที่ฉันมีวันนี้จะสามารถเป็นพระพรให้กับคนอื่นได้และพรุ่งนี้ฉันจะมีมากกว่านี้ด้วย ส่วนอดีตที่มันไม่ดี ทิ้งมันไปเถอะค่ะอย่าเก็บมานั่งตีโพยตีพายเลยว่าวันก่อนเขาทำฉัน ทิ้งมันไป คุณจะสามารถไปถึงเส้นชัยและมีชัยชนะอยู่อย่างสม่ำเสมอได้ถ้าคุณละทุกสิ่งที่มันถ่วงคุณอยู่ สิ่งที่ดีให้มันเป็นแรงหนุนสิ่งที่มันไม่ดีทิ้งมันไป อย่าเก็บเอาไว้ ต่อไปนะคะให้เราดูในประการที่8ความสันติสุขจะอยู่ในความเชื่อ เราต้องเชื่อในสิ่งที่พระเจ้าได้กล่าวเกี่ยวกับเราไว้ว่าเราเป็นใครแล้วในพระคริสต์ เราทำอะไรได้บ้างในพระคริสต์เรามีอะไรในพระองค์ ข้อพระคัมภีร์ต่างๆจะเป็นการช่วยหนุนใจคุณขึ้นมา สังเกตดูนะคะว่าหลายข้อจะพูดถึงการที่เราเชื่อและการที่เราวางใจ ลืมอดีตไปแล้วก็กล่าวแต่สิ่งที่เราควรจะเชื่อ ข้อพระคัมภีร์ที่เราจะดูต่อไปนี้นะคะให้คุณกลับไปกล่าวให้เป็นข้อพระคัมภีร์ส่วนตัวของคุณเลยในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อ6เฉลยธรรมบัญญัติบทที่7ข้อ6นะคะสดุดีบทที่100ข้อ3เยเรมีย์บทที่31ข้อ3และอิสยาห์บทที่43ข้อ1ข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ จะสามารถทำให้คุณมีสันติสุขได้ คุณจะไม่วิตกคุณจะไม่หวั่นไหวถ้าคุณกล่าวข้อพระคัมภีร์นี้เป็นประจำจนคุณเชื่อมั่น ทันทีที่ความคิดไม่ดีความรู้สึกไม่ดีภาพอดีตเก่าๆกลับมา คุณอภัยกล่าวไว้เลยว่าคุณอภัยกับคนคนนั้นไปแล้วคุณลืมอดีตนี้ไปแล้วคุณจำข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ได้เท่านั้นเติมตัวเองให้เต็มไปด้วยสิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณสิ่งที่จริง ประการที่9แล้วนะคะ เราจะต้องจดจ่อกับคนอื่น นี่ไม่ได้หมายถึงการที่เราไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ไม่ใช่เป็นการที่อยากรู้อยากเห็นว่าเขาเป็นยังไงบ้างแต่เป็นการที่เรา ละจากการหมกมุ่นอยู่กับตัวเอง และมองไปรอบๆยิ่งขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีหลายคนเคยพยายามส่งอีเมลมาให้แล้วก็เป็นภาพของคนที่ ด้อยกว่าเรา ขาดแคลนกว่าเรา ไม่มีกินอย่างที่เรามีไม่มีที่อยู่อย่างที่เรามี แม้กระทั่งรองเท้าก็ใช้ขวดพลาสติกตัดเอา เพื่อเป็นที่รองเท้าและเอาเชือกมัดเอาไว้เพื่อที่อย่างน้อยเท้าของเขาไม่ต้องเหยียบกรวดเหยียบดิน บางครั้งเราบ่นว่าเตียงเราแข็งไปอยากจะซื้อเตียงใหม่ในขณะที่หลายคนนอนอยู่กับพื้นไม่มีหลังคาที่จะคุ้มศีรษะด้วยซ้ำ ขอบคุณพระเจ้าที่คนเหล่านั้นพยายามส่งอีเมลเหล่านี้มาแล้วก็ทำให้เราได้นึกถึงด้วยว่า บางครั้งเรารู้สึกว่าเราไม่มี BlackBerry เราไม่มี iPhone 4 เราไม่มี iPad อย่างที่คนอื่นใช้เราไม่มี Samsung รุ่นใหม่ เราไม่มีไอ้พวกอุปกรณ์เสริมทั้งหลายที่เพื่อนๆเรามี เรามัวแต่จะจดจ่อว่าพระเจ้าเมื่อไหร่พระองค์จะประทาน iPhone 4 ให้ลูก iPhone 5 เมื่อไหร่จะออก เรามัวแต่จะจดจ่ออยู่กับอุปกรณ์ทั้งหลายที่จะทำให้เราดูสะดวกสบายขึ้นและดูดีขึ้นในสายตาของคนอื่น เรามัวแต่จะมาคิดว่าทำไมเราถึงไม่มีเท่ากับคนอื่นในขณะที่ถ้าเรามองดูรอบตัวเราจริงๆแล้วมีคนอีกมากเหลือเกิน ที่เขามีไม่พอกินในวันนี้เสื้อผ้าเขาใส่ซ้ำมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ถ้าเราไปจดจ่อกับคนเหล่านั้นบ้างล่ะ และเราก็ลงมือที่จะให้พระคริสต์สวมทับเรา ให้ความคิดแบบพระองค์ให้นิสัยแบบพระองค์ให้ความเมตตาสงสารของพระองค์อยู่ในเราแล้วก็เอื้อมมือออกไปช่วยเหลือคนอื่นบ้างจดจ่อกับคนอื่นบ้าง เมื่อนั้นคุณจะได้พบสิ่งดีๆมากกว่านี้ พระพรจะหลั่งไหลเข้ามามากกว่านี้ ถ้าวันนี้หญิงให้เงินเลเนียไป100 บาท แล้วเวลาเขาออกไปซื้อของอะไรแล้วเขาไม่เคยแบ่งให้คนอื่นเลยหวงอย่างเดียว คราวหน้าหญิงจะไม่ให้อะไรเขา เหมือนกันเวลาพระเจ้าประทานอะไรให้กับเราแล้วเราหวงเอาไว้กับตัวเราอย่างเดียวเลยและพอพระเจ้าบอกเราว่าให้คนอื่นบ้างเราไม่ให้ เพราะเรากลัวจะมีน้อยลง นั่นจะไม่ได้เป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยและพระองค์ จะ ไม่สามารถอวยพรเราได้อย่างเต็มที่อย่างที่พระองค์ปรารถนาได้ เพราะว่าเรามีเอาไว้เพียงเพื่อตัวเราเองเท่านั้น พระเจ้าประทานเงินมาให้ 30,000 บาทเพื่อที่เราจะเป็นพระพรให้กับคนที่โบสถ์เพราะพระองค์มีช่องทางผ่านทางเรา พระองค์ให้มา 30,000 พระองค์บอกให้คนนี้ให้ 20,000 อุ้ยไม่ได้พระองค์ iPhone ก็ 20,000 กว่าบาทเข้าไปแล้วรีบเลยได้ 30,000 รีบวิ่งออกไปซื้อของใหม่ล่าสุดทันที คราวหน้าพระองค์ก็ไม่สามารถที่จะ ฝากเราไปเป็นพระพรได้แล้ว ถ้าเราอยากจะเป็นพระพรให้กับคนมากกว่านี้ เราต้องมีความคิดแบบพระคริสต์พระคริสต์ไม่เคยจดจ่ออยู่กับพระองค์เองพระองค์ไม่เคยเห็นตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่งพระองค์ไม่เคยเห็นแก่ตัว และเมื่อเราทำอย่างพระองค์เราจะมีมากเกินพออย่างพระองค์ เมื่อเราให้ออกไปมากพระองค์จะเพิ่มเติมให้มากเมื่อเราสัตย์ซื่อกับสิ่งที่เล็กน้อยที่พระองค์ใส่เข้ามาในใจของเรา พระองค์จะใส่มากกว่านี้อีก ประการสุดท้ายนะคะ ให้เรายอมให้ความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นกำลังให้กับเรา ในหนังสือเนหะมีบทที่8ข้อ10กล่าวไว้ว่าความชื่นชมยินดีของพระเจ้านั้นเป็นกำลังของเรา เราเองจำเป็นที่จะต้อง เข้าไปอยู่ในพระองค์อยู่เสมอความชื่นชมยินดีในพระเจ้ามาได้โดยการที่เราสามัคคีธรรมกับพระองค์ ใช้เวลากับพระวจนะของพระองค์ร้องเพลงถวายพระองค์ ใช้เวลาสามัคคีธรรมสนิทสนมเป็นการส่วนตัวกับพระองค์ การฟังพระวจนะ